อากิระ นิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยประกาศเรียกกสิเดช เวทยาวงศ์แนวรุกจากสุพรรณบุรี FC เข้ามาแทนโชติพัฒน์พุ่มแก้วแบ็คขวาจากสิงห์เชียงรายในการเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมช่วงฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 ตุลาคมนี้ โชติพัฒน์ถูกเรียกเข้ามาติดทัพช้างศึกครั้งแรกแต่โชคร้ายได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าจากเกมไทยลีก 2020 ที่เปิดบ้านพ่ายกับบุรีรัมย์ 0-1 เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม ล่าสุดเจ้าตัวจำเป็นจะต้องถอนตัวออกไปจากการยืนยันของอากิระ นิชิโนะพร้อมเรียกกสิเดช เวทยาวงศ์เข้ามาแทนทันที และเดินทางมาตรวจหาเชื้อโควิด -19 กับทีมเป็นที่เรียบร้อยที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม นี่เป็นครั้งแรกที่กสิเดช เวทยาวงศ์ได้รับโอกาสในทีมชาติชุดใหญ่ปัจจุบันยิงไปแล้ว 3 ประตูให้กับสุพรรณบุรี FC และเป็นรองดาวซันโวสูงสุดของคนไทย โดยอากิระ นิชิโนะกล่าวว่า ผมทราบมาว่าโชติพัฒน์เป็นนักเตะที่ดีและผมไปดูฟอร์มการเล่นที่สนามเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาน่าเสียดายที่เขาได้รับบาดเจ็บและเล่นได้ดีเพียงแค่ครึ่งเดียว ผมได้เรียกกสิเดช เวทยาวงศ์จากสุพรรณบุรี FC มาทดแทน ซึ่งจริงๆแล้วกสิเดชอยู่ในลิสต์รายชื่อที่จะเรียกอยู่แล้วผมได้รับรายงานว่าเขาได้รับบาดเจ็บและต้องพักหลายเดือนทำให้ไม่ได้เลือกมาตั้งแต่ตอนแรก แต่อย่างไรก็ตามเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาสามารถกลับมาลงสนามได้ทำให้ผมตัดสินใจเรียกเขาเข้ามาเก็บตัวที่แคมป์ทันที ซาบาดอร์ชี้ชนาธิปเล่นกับเอลเช่ได้แน่จะช่วยยกระดับวงการฟุตบอลไทย ซาบาดอร์ บาเลโร กาเซีย กุนซือชาวสเปนโค้ชชุดเยาวชนของทีมชาติไทยเปิดเผยผ่านเพจฟุตบอล 108 ว่าชนาธิป สงกสินมีโอกาสสูงกว่า 60% ที่จะย้ายไปร่วมทัพเอลเช่สโมสรดังแห่งลาลิก้าสเปนแต่มองว่าจะเป็นช่วงตลาดนักเตะเดือนมกรามากกว่าที่จะสามารถจัดการเรื่องเอกสารต่างๆได้ทัน ซึ่งการไปลาลิก้าของชนาธิปจะช่วยยกระดับของตัวเองและจะส่งผลถึงการช่วยยกระดับมาตรฐานของฟุตบอลไทยอีกด้วย โดยซาบาดอร์ยังระบุอีกว่าในสเปนจะมีโควต้านอก EU 3 คน พร้อมกับพูดถึงนักเตะโควต้านอกยุโรปของเอลเช่จะมีพื้นที่สำหรับชนาธิปอย่างแน่นอนเชื่อว่าชนาธิปจะเล่นได้ถึงจะไม่ง่ายก็ตามซึ่งต้องพัฒนาที่นั่นพอสมควร ซาบาดอร์ยังพูดถึงแท็กติกของโค้ชเอลเช่ในปัจจุบันว่ามีการใช้ระบบ 4-3-3 แต่ก็มีการปรับเป็น 3-5-2 บ้างหากชนาธิปไปที่นั่นเขาจะเหมาะกับการเล่นแบบ 3-5-2 มากกว่า ทางนี้ซาบาดอร์ยังบอกด้วยว่าสามารถให้คำแนะนำกับชนาธิปได้ในการใช้ชีวิตที่ประเทศสเปน รวมถึงเดรสซิ่งรูมในห้องแต่งตัวที่นั่นวัฒนธรรมนิสัยใจคอของคนสเปน สื่อญี่ปุ่นจับตาดิวชนาธิปไปเอลเซ่ทันหรือไม่ สื่อดังญี่ปุ่นอย่างนิคานสปอร์ตจับตาสถานีต่อไปของชนาธิปสงกสินแนวรุกทีมชาติไทยว่าจะไปร่วมทีมสโมสรไหน พร้อมกับพูดคุยเรื่องราวของชนาธิปเกี่ยวกับการย้ายทีมไปสโมสรเอลเช่ในลาลิก้าสเปนและตลาดนักเตะยุโรปที่กำลังจะปิดตัวลงแล้ว และอีกสื่อดังของญี่ปุ่น บิ๊กโลฟได้พูดถึงการย้ายทีมของชนาธิปเช่นเดียวกันว่าจะได้ย้ายไปร่วมทีมเอลเช่หรือไม่ต้องลุ้นให้เสร็จดีลก่อนตลาดจะปิด และพูดถึงกระบวนการขั้นตอนการเซ็นสัญญาของนักเตะก่อนตลาดจะปิดตัวนั้นมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง พร้อมพูดถึงกฎบอสแมนหรือกฎผู้เล่นนอก EU ในลาลิก้าสเปนว่าแต่ละทีมสามารถมีผู้เล่นตามกฎได้กี่คน สำหรับนักเตะโควต้านอก EU ของลาลิก้าสเปนสามารถดึงนักเตะนอก EU ลงสนามได้ไม่เกิน3คน ซึ่งในปีนี้เอลเช่ซื้อนักเตะนอก EU เข้าทีมแล้ว1คน นั่นคือนักเตะโคลัมเบียเพียงคนเดียว ส่วนนักเตะรายอื่นในทีมตอนนี้อย่างนักเตะอาร์เจนตินามีการถือ2สัญชาติจึงไม่ได้ใช้โควต้านอก EU ซึ่งทำให้เอลเช่ยังเหลือผู้เล่นนอก EU อยู่2ที่นั่ง ในดีลของชนาธิปกับเอลเช่สื่อญี่ปุ่นต่างจับตากันอย่างมากว่าจะทันก่อนปิดตลาดซื้อขายนักเตะลาลิก้าในรอบนี้หรือไม่ ชนาธิปสงกสินแนวรุกทีมชาติไทย หายไปจากเกมนับตั้งแต่ช่วงกันยายนที่ผ่านมาในนัดที่บุกไปเอาชนะซางันโทสุ 2-0 หลังจากนั้นซัปโปโรก็ไม่สามารถชนะใครได้เลยติดต่อกัน 4 นัด พร้อมกับมีกระแสข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของชนาธิปออกมาอีกด้วย โดยเพื่อนร่วมทีมซัปโปโรอย่างทาคุมะอาราโนะได้กล่าวมายอมรับกับสื่อเลยว่าการหายไปของชนาธิปจะทำให้ทีมเสียสมดุลขาดตัวทำเกมอย่างแท้จริง ส่วนเจโบทรอยยอมรับการขาดหายไปของเจคือการขาดคนที่รู้ใจในเกมรุก ส่วนเพื่อนร่วมทีมซัปโปโรยอมรับว่าการขาดหายไปของเจส่งผลต่อทีมอย่างมาก ชนาธิป comeback รับมือโชนัน 10 ตุลาคม หลังจากชนาธิปได้รับบาดเจ็บในเกมที่บุกไปเอาชนะซางันโทสุ 2-0 เมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมา นับตั้งแต่นั้นคอนซาโดเร่ก็ยังไม่พบกับคำว่าชัยชนะอีกเลยด้วยการพ่าย 3 นัดรวด แพ้กัมบะโอซาก้า 0-1 แพ้ให้กับคาชิวะเรโซ 0-1 แพ้วิเซนโกเบ 0-4 และเสมอกับเซนได 3-3 ล่าสุดแฟนบอลชาวไทยและแฟนบอลคอนซาโดเรซัปโปโรได้เฮ เมื่อมีรายงานว่าชนาธิปสงกสินแนวรุกทีมชาติไทย กลับมาลงสนามซ้อมกับทีมได้แล้ว และหากดิวชนาธิปกับเอลเช่ 5 ตุลาคมยังปิดดิวไม่สำเร็จ ต้องไปลุ้นต่ออีกทีในเดือนมกราคม เจลีกนัดต่อไปที่ชนาธิปจะกลับมาลงสนามนั้น คือเกมที่คอนซาโดเลซัปโปโรจะเปิดซัปโปโรโดมรับการมาเยือนของโชนันเบมเบเล่ในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ สื่อญี่ปุ่นตัดเกรดธีราทรแบ็กซ้ายทีมชาติไทยในเกมดวลกับวิสเซลโกเบทีมเก่า ธีราทรกลับคืนสู่ตัวจริงอีกครั้ง ประจำการทางฝั่งซ้าย พร้อมมีส่วนสำคัญกับการขึ้นเกมลุกในแท็กติกของอังเก้เป็นอย่างมาก มีจังหวะสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมหลายต่อหลายครั้ง แต่จบสกอร์ไม่คม แถมมีจังหวะลุ้น2ประตูเองอีกด้วย โดยสื่อดังญี่ปุ่น Soccer Digest Web ได้ตัดเกรดของธีราทรในเกมนี้ที่ 5.5 คะแนน กวินธรรมสัจจานันท์ในด่านทีมชาติไทย เฝ้ารอคอยลงสนามบนเจลีกญี่ปุ่นยาวนาน 8 เดือนเต็ม แต่โค้ชมิซ่ากลับเลือกส่งเด็กมหาลัยโคจิโร่นากาโนะในด่านมือ 4 ที่มาซ้อมกับทีมเพียงแค่ 14 วัน ลงสนามเป็นตัวจริง 2 เกมติด พร้อมกับถอดชื่อของเจ้าตองกวินออกจากทีม 2 เกมติดต่อกันเช่นกัน ชนิดแบบไร้เยื่อใย ล่าสุดกระแสข่าวมาแรง FPS Management and Consulting เอเย่นของตองกวิน ซึ่งเป็นเอเย่นรายเดียวกับชนาธิปนารุกตัวเก่งทีมชาติไทย เตรียมจะส่งกวินสู่เวทีลาลิก้าสเปนร่วมกับทีมเอลเช่ ซึ่งเป็นทีมเดียวกับที่เดินหน้าคว้าตัวชนาธิป โดย FPS ต้องการส่งผู้เล่นไทยไปค้าแข้งที่ลาลิก้าสเปนแบบแพ็คคู่ ซึ่งนั่นก็เป็นนโยบายของทางเอเย่นด้วย ที่ต้องส่งผู้เล่นไทยไปลุยยุโรป ทนี้เอลเช่หลังย้ายสู่ลีกสูงสุดสเปน ก็มีผู้รักษาประตูเพียงคนเดียวคือเอสกาบาเดียในด่านสเปน ก่อนหน้านี้มีผู้รักษาประตูรวม 4 คน หนึ่งในนั้นคือนายด่านที่ยืมตัวมาจากแอตเลติโกมาดริด สุดท้ายในฤดูกาลนี้ก็ต้องแยกย้ายกันไป กระทั่งเอลเช่จำเป็นจะต้องดันผู้รักษาประตูทีมชุด U19 ขึ้นมาแทนที่ ล่าสุดมีรายงานว่า FPS กำลังดำเนินการส่งตัวกวินพร้อมชนาธิปสู่เวทีลาลิก้าสเปน และเป็นดิวที่เร่งด่วนซะด้วย หลังจากเจ้าตัวส่งมิชาถอดชื่อออกจากทีมไป สุดท้ายแล้วดิวกวินจะเป็นเช่นไร ต้องมาลุ้นติดตามกัน และรอประกาศอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ ทีมชาติไทยชุดใหญ่เดินทางไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ สังกัดกระทรวงสาธารณสุข ตามข้อบังคับของกระทรวงสาธารณสุข ในการป้องกันการระบาดของโควิด -19 ก่อนจะเก็บตัวฝึกซ้อมช่วงฟีฟ่าเดย์ การตรวจครั้งนี้นำทัพโดยอากิระนิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอน พร้อมด้วยทีมงานสตาฟและนักเตะ ต่างตบเท้าเข้ามาตรวจหาเชื้อกันอย่างครบครัน ขาดเพียงโชติพัฒน์พุ่มแก้ว วิงแบ็กจากสิงห์เชียงราย ที่ได้รับบาดเจ็บจนจะต้องถอนตัวออกไป และอากิระนิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนได้เรียกกสิเดชเวทยาวงศ์กองกลางจากสุพรรณบุรี FC เข้ามาแทนที่